พระเยซูตรัสเจ้าคือเจ้าสาวของเราสวนลับของเราและเราต้องการสวนนี้ 27 พฤษภาคม 2559 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมลวันนี้หลังจากนมัสการข้าหลับและพักผ่อน ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งสำหรับทุกคนที่รู้สึกผิดเวลาหลับระหว่างหรือหลังนมัสการหลังจากพักสั้นๆ ข้าก็จะกลับเข้าสู่การอธิษฐานอีกครั้ง กล่าวว่า ข้าอยู่ที่นี่ พระองค์เจ้าข้า และพระเยซูทรงตอบ เรายืนอยู่ข้างเจ้า ชื่นชมการค้นพบของเจ้าว่ารักและให้เกียรติแก่เจ้าเพียงใด และเราต้องการบอกเจ้าสาวของเราว่าพวกเขานำความปลอบโยนมาสู่เราเพียงใดที่รักทั้งหลายเลิกหมกมุ่นกับคำถามว่าเจ้าจะถูกพาไปในวันรับขึ้นหรือไม่เราบอกพวกเจ้ามาก่อนแล้วตราบใดที่เจ้าเลิกบาปและพยายามอย่างดีที่สุดที่จะอยู่ให้พ้นจากบาปเราจะพาเจ้าไปเมื่อเจ้าล้มจงวิ่งมาหาเราด้วยใจสำนึกผิดลึกซึ้งเราจะฟื้นฟูเจ้าทันทีมีพลังบางอย่างเกินกว่าที่เจ้าจะเข้าใจที่ทำให้เกิดคนติดสิ่งเสพติดทั้งรุ่น การต่อสู้กับพลังเหล่านี้รุนแรงมาก และหลายคนก็ล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะสิ่งเหล่านี้เรามองเห็นการต่อสู้อันเจ็บปวดของเจ้า เรามองเห็นน้ำตาและความตั้งใจของเจ้าที่จะอยู่ให้พ้นจากบาป เรามองเห็นและให้เกียรติสิ่งนั้น ดังนั้นอย่ากลัวที่จะมาหาเราเมื่อเจ้าล้ม เรารอเจ้าอยู่ด้วยอ้อมแขน อ้าออกจงเข้าใจว่าเรามองเห็นทุกสิ่งในชีวิตเจ้า และเรารู้ว่าเจ้ากำลังพยายามจริงใจที่ไหนและที่ไหนไม่ได้พยายาม เราคือพระเจ้าแห่งการให้อภัยและการฟื้นฟู เมื่อเจ้าทำดีที่สุดแล้วและยังคงล้ม ความถ่อมตนก็จะฝังลึกในวิญญาณของเจ้าเราไม่ได้บอกหรือว่าคนเก็บภาษีและหญิงโสเภณีจะเข้าสวรรค์ก่อนผู้ชอบธรรมในตนเองใช่แล้วเราบอกความจริง และไม่ว่าเจ้าจะรู้หรือไม่ ความอ่อนแอของเจ้าได้กันเจ้าออกจากการเข้าร่วมกับผู้ที่ยกย่องตนเองว่าตนไม่เป็นเหมือนคนอื่น เมื่อเรามองเห็นความอุทิศตนของเจ้า การต่อสู้ประจำวัน การตั้งใจใหม่ที่สดชื่น การตรวจสอบมโนธรรมอย่างรอบคอบ และการแก้ไขตนเอง เรายินดีที่คนเช่นนี้ได้มอบชีวิตให้แก่เรา เราพบการปลอบโยนอันยิ่งใหญ่ และความชื่นชมยินดี ในการพำนักในหัวใจของเจ้า และในการฟังการภาวนาในใจของเจ้าที่ค่อยๆดึงเข้ามาใกล้และใกล้เรามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเรากลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เรามองเห็นความแห้งแล้งของเจ้า และเห็นความโศกเศร้า เมื่อเจ้าไม่รู้สึกถึงการทรงสถิตของเรา แม้ว่าเราจะอยู่กับเจ้าเสมอเรามองเห็นว่าเจ้ามอบชีวิตให้เราใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าบางครั้งชั่วโมงต่อชั่วโมง วันต่อวัน เจ้ากล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าเพียงต้องการพระองค์มากขึ้น พระเยซู ข้าต้องการรักพระองค์ด้วยสุดใจของข้า เราฟังเสียงร้องของเจ้าจากหัวใจ พระเจ้า โปรดเมตตาวิญญาณเหล่านี้ เรายอมรับการภาวนาในใจของเจ้า และความซื่อสัตย์ที่เจ้าคว้าหาในทุกๆวันเราจะอธิบายได้อย่างไรถึงความยินดีเกินพรรณนาที่เจ้ามอบแก่เรา เจ้าดุจสวนงดงามที่เต็มไปด้วยกุหลาบหอมหวานหลากสีสัน และกลิ่นหอมอัศจรรย์ มะลิลาเวนเดอร์ และไลเล็ก เติบโตอย่างมากมายซ่อนอยู่ระหว่างแปลงกุหลาบคือลิลลี่ แห่งหุบเขาแสนล้ำค่าที่ส่งกลิ่นหอมศักดิ์สิทธิ์ของมันออกมาใช่แล้วการกระทำความดีของเจ้าปรากฏแก่เราและต่อสวรรค์ทั้งมวล ด้วยกลิ่นหอมเหนือธรรมชาติหยดน้ำค้างที่กลิ้งลงตามกีบ กุหลาบระยิบระยับด้วยสายรุ้งแห่งสีสัน ก้อนหินตามทางคือลายหินอาเกต วิจิตรเผยลวดลายอันละเอียด งดงามที่สะท้อนภูเขาแห่งสวรรค์นกที่ทำรังในสวนของเจ้า ร้องเพลงสรรเสริญอย่างไม่หยุดยั้งในกำบังแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่นมัสการและสันติสุขที่นั่น พวกมันเลี้ยงลูกน้อยด้วยเมล็ดพันธุ์และผลไม้ที่เลิศที่สุด ต้นไม้ผลของเจ้าก็กำลังออกผลอร่อยล้ำอย่างต่อเนื่อง และความอุดมสมบูรณ์นี้ได้ถูกแบ่งปันออกไปนำมาซึ่งอาหารบำรุงแก่จิตวิญญาณอื่นๆ ซึ่งสวนของพวกเขายังมิได้เบ่งบานเต็มที่ แม้ว่าเราจะใช้เวลาทั้งคืนอธิบายถึงความงดงามของจิตวิญญาณของเจ้า เราก็ยังไม่อาจอธิบายได้เพียงพอ เราทำได้เพียงความพยายามเล็กน้อยที่จะชี้ทางให้เจ้าเข้าใจว่าจริงๆแล้วเจ้าเป็นใคร ต่อหน้าเราและเรารู้จักเจ้าอย่างดี เจ้าสุดที่รักของเรา เจ้าสาวของเรา เจ้าจะไม่ยอมรับคำสรรเสริญนี้ง่ายๆ เพราะเจ้ายกเกียรติทั้งสิ้นกลับคืนสู่แก่เรา ผู้สร้างของเจ้า อย่างไรก็ตาม ความงดงามของเจ้านั้นยิ่งใหญ่เกินเปรียบ และเราคงผิดพลาดหากเราไม่พยายามอย่างน้อยที่จะบรรยายสิ่งที่เราเห็น และสิ่งที่เราได้สัมผัสเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้า เราต้องการสวนเหล่านี้เพื่อเดินอยู่ท่ามกลางมันในยามเย็นที่สงบเย็น เสียงร้องทุกข์ของผู้ถูกกดขี่อยู่ต่อหน้าเราเสมอ และเมื่อเราก้าวเข้าสวนของเจ้าผลที่เจ้าได้ออกก็ตอบสนองต่อความต้องการของเรา เพื่อได้เห็นพระหัสถานที่ตกลงบนดินดี และก่อเกิดผลอันงดงาม เจ้าจึงได้รับการฟื้นคืนได้รับพลังใหม่และได้รับกำลังใจ เมื่อเจ้ามอบความยินดี แก่จิตวิญญาณของเรา นี่คือเหตุผลที่เราหลั่งพระหัสถานออกไป เพื่อว่าสักวันมันจะตกลงบนดินดี และนำมาซึ่งการเก็บเกี่ยวอันสมบูรณ์ เมื่อเราเห็นพระหัสถานเหล่านี้ถูกปล่อยให้สูญเปล่าในขณะที่มนุษยชาติร้องต่อเราขอการปลอบโยนมันทำให้เราสะเทือนใจอย่างล้ำลึก เราไม่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ดีหรือ เราไม่ได้รดน้ำถากหญ้าใส่ปุ๋ยและตัดแต่งมันหรือ แล้วทำไมจึงไม่มีการเก็บเกี่ยววิญญาณมากมายกำลังร้องหาที่จะได้แบ่งปันสวนหอมหวานนี้และผลที่รักษาโลกเราหว่านแล้วแต่พืชผลของเราอยู่ที่ไหน เจ้าทั้งหลาย เจ้าสาวผู้สัตย์ซื่อของเรา เจ้าคือคำตอบต่อคำอธิษฐานของเรา และผ่านเจ้าเราหล่อเลี้ยงวิญญาณมากมายที่กำลังล้มลุกคลุกคลาน และสิ้นหวัง เรามิเคยเรียกร้องให้เจ้าสมบูรณ์แบบในทุกด้าน เราขอเพียงให้เจ้าสมบูรณ์แบบในความรักต่อเรา และต่อพี่น้องของเจ้า เมื่อเจ้ามุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้น เราจะไปกับเจ้า และเราจะนำผู้ที่หลงหายเข้าสู่ห้องจัดเลี้ยง แห่งความรักของเรา พร้อมกันดังนั้นจงละทิ้งความกลัวของเจ้าเสีย เรากำลังไปกับเจ้า ถ้าเจ้าล้มจงวิ่งมาหาเราด้วยใจกลับใจลุกขึ้นใหม่โดยพระหัตถ์สถานของเราแล้วร้องอีกครั้ง การที่เจ้าลุกขึ้นต่อไปเป็นความอัศจรรย์ของพระหัตถ์สถาน ที่เพียงสิ่งนี้ก็นำความยินดีมาแก่เราแล้วในไม่ช้า การล้มของเจ้าจะห่างออกไปเรื่อยๆ และเมื่อเจ้ารู้ว่าตนเองเป็นที่รักเพียงใด ปลอดภัยในเราเพียงใด อำนาจของความชั่วร้ายจะสูญเสียการยึดเหนี่ยวเจ้า ดังนั้นจงวิ่งมาหาเราเจ้าสาวของเรา และละทิ้งคำลวงของศัตรู เรากำลังมาหาเจ้าความหวังและความเชื่อของเจ้าจะไม่ถูกทำให้ผิดหวัง เจ้ารู้จักเราในฐานะพระเจ้าผู้เมตตา เจ้าจะได้รู้จักเราในฐานะพระเจ้าแห่งพระสิริ เมื่อเราจะแปลงกายของเจ้าให้เป็นเหมือนกับของเรา เจ้าคือสวนลับของเรา สมบัติของเรา เจ้าสาวของเรา น้ำพุที่ถูกปิดสนิท บ่อน้ำพุที่ถูกปิดผนึก